พบกันทุกสัปดาห์กับประเด็นฮอตของการลงทุนตลาดหุ้นโลกแบบคลุกวงในแต่มันๆกับผมพงศธรลีลาประชากุล เปราะบางอ่อนไหวสับสน วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ หลังเกิดเหตุการณ์วุ่นๆของธนาคาร Silicon Valley หรือว่า เอส วี บี เนี่ยส่งผลทำให้ความมั่นใจของผู้ฝากเงินในสหรัฐตอนนี้ถดถอยมากนะครับ ตลาดตอนนี้มองข้ามไปแล้วนะครับ ว่ามีโอกาสไหมที่เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยช้าลง หรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลย วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับฮั่นแน่แชร์รอบโลก พบกับผมใหม่ทุกสัปดาห์นะครับพงศธรลีลาประชากุล เราเองก็จะมาเล่าแล้วก็ติดตามกันเนี่ยครับประเด็นฮอตประเด็นฮิตณตอนนี้หนีไม่พ้นเลยนะครับ จุดศูนย์กลางของความกังวลมันยังอยู่ในฝั่งของทางสหรัฐนำโดยการล้มของธนาคารพาณิชย์ตอนนี้นับกันไวๆเองเนี่ยมี สาม ธนาคารเข้าไปแล้วนะครับที่ต้องมีการเข้ามาช่วยจากการให้การันตีแก่ผู้ฝากเงินในทุกรูปแบบก็กลัวว่าความเสี่ยงนี้จะลามนะครับจนทำให้เกิด Deposit Run สิ่งที่ตลาดคาดการณ์นะครับมันเยอะแยะวุ่นวายสับสนเต็มไปหมดเลยแต่อย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับความเปราะบางของตลาดตอนนี้เริ่มเผยชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราเจอกับสภาวะดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยครับปัญหาเงินเฟ้อตอนนี้ยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาติดตามกันดูนะครับว่ามันจะมีพัฒนาการอย่างไรต่อไปตอนนี้ต้องยอมรับนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ว่าวุ่นแล้ว สองพันยี่สิบสาม มีโอกาสจะวุ่นกว่า สองพันยี่สิบสอง นะครับผ่านไปยังไม่ทันไรยังไม่ครบสามเดือนปีนี้ดีตอนนี้ก็เริ่มเห็นสอเขาแววมาแล้วนะครับว่าปีนี้อาจจะเป็นปีหนึ่งที่ตื่นเต้นตลอดทั้งปีนะครับก่อนเข้าเนื้อหาจริงจังนะครับผมขอคั่นด้วยภาพสนุกๆเล็กๆนะครับทุกๆครั้งนะครับเวลาเราเห็นหน้าปก Forbes ซึ่งเป็นนิตยสารชั้นนำระดับโลกเองเนี่ยเอาคนที่มีชื่อเสียงเข้าหน้าปกไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านั้นเองเนี่ยจบสวยนะครับเพราะว่าครั้งนี้เองก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทาง Forbes เองเนี่ยมีการเสนอชื่อทาง Silicon Valley Bank ให้เป็นหนึ่งในธนาคารยอดเยี่ยมที่ดีที่สุดประจำปีด้วยนะครับซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาในช่วง ห้าหก ปีนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น Elizabeth Holmes นะครับนี่คือเป็น founder ของ Theranos มีข่าว scandal แล้วตอนนี้คือฟ้องศาลและติดคุกกันอยู่นะครับถัดมานะครับ Adam Neumann คนนี้นี่คือก่อตั้งบริษัท WeWork นะครับเป็นเหมือนกับ co-working space สุดท้ายก็คือพังไม่เป็นท่า และอีกคนนึงนะครับพูดไปขาดไปไม่ได้เลย Sam Bankman-Fried นะครับผู้ก่อตั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ สุดท้ายตอนนี้เป็นไงคือพังนะครับพวกนี้อยู่ในหน้าปกนิตยสาร Forbes หมดเลยนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับด้วยการที่เป็นสื่อเป็นมีเดียใช่ไหมคนไหนดังเป็นกระแสฮอตฮิตเองเนี่ยก็ต้องออกมาขึ้นหน้าปกเรียกแขกเป็นธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขาก็มีคนที่ประสบความสำเร็จมาขึ้นหน้าปกและตอนนี้ยัง success อยู่เองเนี่ยมีไม่น้อยนะครับตอนนี้มาเข้าเรื่องวุ่นๆกันนะครับสิ่งที่ตลาดตอนนี้ price in จากเหตุการณ์ Silicon Valley Bank เริ่มมีการเห็นการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยค่อนข้างเร็วและแรงทีเดียวนะครับอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐตัวสั้นๆตัวสองปีนี้ปรับลดลงเร็วมากนะครับในช่วงสามวันใดๆลงมาทีเดียวเองเนี่ยเจ็ดสิบ basis point เลยถามว่ามันเป็นระดับการปรับลดลงมาแรงที่สุดขนาดไหนมันแรงเทียบเท่ากับเดือนตุลาคมปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับย้อนหลังกลับไปเองเนี่ยสามสิบ กว่าปีณตอนนั้นเจอสภาวะ Black Monday นะครับตลาดหุ้นสหรัฐลงเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเนี่ยครับพอตลาดมัน panic สุดๆเองเนี่ยก็หันไปหาสินทรัพย์ที่มันปลอดความเสี่ยงมากๆ จนส่งผลทำให้bond yield สหรัฐตัว สอง ปีเนี่ยลงแรงมากๆนะครับณตอนนั้นเองเนี่ยลงแรงกว่า หนึ่งร้อย basis point ในช่วง สาม วันใดๆเลย ซึ่งแน่นอนครับพอมันมีการคาดการณ์แบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเองเนี่ยก็ต้องกลับมาถามซิว่าทำไมตลาดเชื่อว่ามีการคาดการณ์ที่เฟดจะมีการลดดอกเบี้ยเร็วและแรง ทั้งๆที่ภาพเศรษฐกิจเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างไม่สำคัญก็ได้ ทาง Research Partner ของเรานะครับมีการจัดทำ Index ตัวหนึ่งเรียกว่า Critical Stress Signal เป็นการเข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้ตลาดการเงินในหลาย ๆ มุมเองเนี่ยมันมีจุดไหนบ้างที่มันเปราะบาง และมันพร้อมระเบิดนะครับจากในอดีตข้อมูลที่ผ่านมาเองเนี่ยเวลา Index ตัวนี้มันมีการ trigger ให้ไฟสีแดงขึ้นมาปุ๊บเองเนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐจำเป็นต้องเข้ามาช่วยนะครับแต่คำถามมันก็มีนะครับว่าณตอนนี้เองเนี่ยเฟดจะเข้ามาช่วยจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าปัญหาของเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่นะครับ จากข้อมูลล่าสุดเองเนี่ยตัว ยู เอส ซี พี ไอ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าตัด item ที่มันหวือหวาออกไปแล้วไปดู item ที่มันเป็น core หรือว่าแก่นของมันจริง ๆ เองเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเงินเฟ้อรอบนี้เหนียวจริง ๆ มันมีหลาย item เองเนี่ยที่ยังคงบ่งชี้ว่าภาวะเศรษฐกิจที่มัน run hot อยู่ โดยเฉพาะเรื่องของการจ้างงานที่ตลาดแรงงานตึงตัวแบบนี้ อาจจะทำให้เงินเฟ้อเองลงยากมากๆนะครับ สับสนขนาดไหนเองเนี่ยตอนนี้หาความเห็นร่วมของนักวิเคราะห์ไม่เจอนะครับ สัปดาห์หน้าเฟดจะมีการประชุมกำหนดทิศทางนโยบายทางการเงินนะครับ และครั้งนี้เป็นครั้งที่พิเศษด้วย เพราะว่านอกจากมีปัญหาเรื่องวุ่นๆ จากธนาคารซิลิคอนวัลเลย์แล้วเองเนี่ยเขาจะต้องมีการออกคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจเงินเฟ้ออัตราการว่างงาน ตลาดจะจับตาดูแบบใจจดใจจ่อมากนะครับว่าเฟดจะมีท่าทีอย่างไร ณ ตอนนี้เสียงแตกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารชั้นนำระดับโลกอย่าง Citibank เจ พี Morgan ไปจนถึง Research Partner เราเนี่ยครับ Bank of America เองเนี่ยต่างคนต่างมองว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่ไม่เท่ากัน ไปจนถึงมีบางแบงค์นะครับเชื่อไปเลยว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำอย่างเช่นโนมูระก็ต้องยอมรับเนี่ยครับว่าพอความไม่ชัดเจนแบบนี้ปุ๊บเองเนี่ยตลาดเองจะผันผวนในระดับที่สูงมากนะครับจนกระทั่งความชัดเจนเองเนี่ยมันปรากฏจริง ๆ และด้วยการที่ความชัดเจนมันต่ำนะครับ ความผันผวนในฝั่งของสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายทางการเงิน ก็คือพันธบัตรเนี่ยมันอยู่ระดับที่สูงขึ้น เวลาที่ความผันผวนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสูงแบบนี้นะครับ ผลตอบแทนของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หลังจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน มันมีโอกาสที่จะติดลบมากกว่าให้เป็นบวกนะครับ และค่าเฉลี่ย return ก็ดูไม่ค่อยดีด้วย เป็นภาพสะท้อนนะครับว่าเวลามันดูวุ่นวุ่นงงงๆ พร้อมๆ กับมีความเปราะบางจากภาวะดอกเบี้ยที่สูงอยู่แบบนี้เองเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสร้าง downside surprise ให้กับตลาดมากกว่าที่จะสร้าง upside surprise นะครับ ถ้าดูจากประเด็นพวกนี้แล้วเองเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนี่ยครับเราควรจะต้องตั้งการ์ดไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องกลับมาย้ำนะครับว่าที่เราบอกให้ตั้งการ์ดเองเนี่ยดูจากตัดสัญญาณคลื่นรบกวนออกไปนะครับไปดูในแง่ของ fundamentals เองเนี่ยตัวหนึ่งที่เราเชื่อว่า set up ของตลาดหุ้นณตอนนี้ดูไม่แข็งแรงเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ valuation เนี่ยครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้ว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยมี correction มาระดับหนึ่งแล้ว แต่ earnings yield gap ของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้า ห้าร้อย ยังคงอยู่ในระดับต่ำอยู่พอสมควรนะครับ เวลาไปเจอช็อคแบบนี้เนี่ยในอดีตต้องยอมรับนะครับว่า earnings yield gap มีโอกาสที่จะถ่างเพิ่มขึ้นกว่านี้ ซึ่งการถ่างของ earnings yield gap เองเนี่ยอาจมาจาก สอง ส่วนนะครับ เรื่องแรกก็คือ bond yield อาจจะมีการปรับลดลง หรือ พี อี ของหุ้นมีโอกาสปรับลดลงมาเช่นเดียวกัน ถึงแม้ สอง อย่างนี้เองเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ามีโอกาสที่จะปรับลดลงจริงๆ ถ้าไปเจอสภาวะช็อคอาจจะทำให้ earnings yield gap เองเนี่ยดูดีขึ้น แต่ด้วยการที่ earnings yield gap ปัจจุบันมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆเองเนี่ยมัน imply downside ของหุ้นได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ณ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับถึงแม้ bond yield ปรับลดลงมาบ้าง หุ้นมี correction มาบ้าง แต่ก็ยังคงมีdownside อยู่จากในแง่ของ valuation ที่มันตึงมากๆแบบนี้ ประเด็นสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับคำถามที่อยู่ในใจของนักลงทุนทุกท่านก็คือ เมื่อไหร่จะซื้อหุ้นได้สักทีหนึ่งเนี่ยครับ เรามีการคัดมานะครับ สิบ indicator จาก research partner เราในอดีตนะครับ แปด ใน สิบ ตัวนี้ถ้ามัน trigger เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเป็นจุดในการซื้อที่ดี ปัจจุบันนี้มีการ trigger ไปแล้ว หก ตัวนะครับ คือปรับเพิ่มขึ้นจาก สี่ ตัวก่อนหน้าเหตุการณ์วุ่นๆ รอลุ้นกันเนี่ยครับว่าอีก สี่ ตัวที่เหลือเองเนี่ยเมื่อไหร่จะส่งสัญญาณติ๊กถูกเพิ่มขึ้นบ้าง สี่ ตัวนี้ประกอบไปด้วยดังนี้เลยนะครับ ตัวแรกเฟดจะต้องมีการลดดอกเบี้ย ตัวที่ สอง earnings yield gap จะต้องมีการขยับเพิ่มขึ้น ตัวที่ สาม research ต่างๆ จะต้องมีคอมเมนต์เชิงลบเพิ่มขึ้น และกฎอันสุดท้ายนะครับ rule of twenty ตัวนี้ไปดูกันนะครับว่ากฎของ ยี่สิบ นี้มันคืออะไร ขอแทรกไวๆนะครับ เป็นเรื่องขำขัน จริง ๆ แล้วมันมี rules อันหนึงนะครับ rule of twenty-five ในวงการสื่อวงการ media เองเนี่ย ทุกคนก็จะชอบนะครับ แล้วก็ติดตามกันมาก เพราะว่ามีดารารุ่นใหญ่ฝ่ายชายนะครับ Leonardo DiCaprio เองเนี่ย เวลาเขาจะมีแฟนทีไรเองเนี่ย ถ้าแฟนเขาอายุเลย ยี่สิบห้า ขึ้นไปปุ๊บเอง เขาก็จะไปหาแฟนคนใหม่นะครับ ลองไปดูนะครับ stat ขำๆคราวนี้มาดู rule of twenty กันจริงๆเนี่ยครับ คนคิดค้นกฎนี้ขึ้นมานะครับ คือนักลงทุน Fund Manager ชื่อดังระดับโลก เคย popular มากๆเนี่ยในยุคปี แปดสิบ เก้าสิบ นะครับปีเตอร์ลินช์ถามว่าทำไม popular มากนะครับ เพราะว่า Fund Manager ท่านนี้เองเนี่ยสามารถให้ Return ชนะ เอส แอนด์ พี ทุกปีตลอดระยะเวลาที่เขาเป็น Fund Manager นะครับ และ Return ของเขาเองเนี่ยคิดเป็นเฉลี่ยต่อปีนี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ต้องบอกว่าว้าวมาก ๆ นะครับ ถ้าผมลงทุนเองเนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง เหรียญนะครับในช่วงที่เขาเป็น Fund Manager มาเอง ผมจะได้เงินขึ้นมาเนี่ยตอนจบที่เขาเกษียณคือเป็น สามสิบ เหรียญนะครับ เทียบกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในช่วงเดียวกันเองเนี่ยจาก หนึ่ง เหรียญขึ้นมาเป็นเพียงแค่ หกจุดหก เหรียญเท่านั้นเอง ว้าวไหมครับ คราวนี้ Rule of twenty นะครับ สูตรง่ายๆเลยก็คือ เราดูข้อมูลย้อนหลังล้วนๆนะครับนักลงทุนทุกท่านสามารถที่จะติดตามได้ สูตรของ Rule of twenty นะครับ สูตรง่ายๆเลย ต้องการ Input เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้น ตัวแรกไปดู Trailing พี อี ของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และตัวที่ สอง เอาข้อมูลเงินเฟ้อสหรัฐหรือ ซี พี ไอ เอา สอง ตัวนี้มาบวกกันนะครับ ถ้ามันบวกกันแล้วยังเกิน ยี่สิบ อยู่ หมายความว่าหุ้นยังไม่ bottom นะครับ คราวนี้มาดูค่าปัจจุบันของทาง Rule of twenty กันนะครับ ตัวแรก พี อี Trailing ของสหรัฐตอนนี้ยังอยู่แถวๆ สิบแปด เท่า และข้อมูลเงินเฟ้อล่าสุดของสหรัฐนะครับ ออกมาอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์เอา สอง ตัวนี้บวกกันเนี่ย สิบแปด บวกหกก็ออกมาอยู่ที่ สิบสี่ ใช่ไหมครับแหมล้อเล่นนะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ มันยังเกิน ยี่สิบ อยู่นะครับ เป็นจุดที่ยังไม่ trigger และไม่ใช่จุดที่ดีในการเข้าซื้อหุ้น ถามว่า rule of twenty เนี่ยจะ trigger ด้วยสาเหตุอะไรบ้าง ก็ต้อง สอง เรื่องนะครับ ง่ายๆตามสูตรเขาเลยนะครับ เรื่องแรก พี อี จะต้องลงมานะครับ แล้วก็เรื่องที่ สอง เงินเฟ้อก็จะต้องลงมาอีก พูดง่ายๆคือว่า condition ปัจจุบันนี้ยังไม่เอื้อกับการ trigger นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเมื่อไหร่ตัว indicator อีก สอง ตัวจะกลับมา trigger แต่ปัจจุบันนี้ด้วยการที่มันยังไม่ trigger เองเนี่ยโอกาสที่จะเข้าไปซื้อและให้ผลตอบแทนดีๆ ก็ต้องบอกว่าจำกัดอยู่นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทาง ซี อี โอ Office ของเราณตอนนี้ยังคงมุมมองระมัดระวังนะครับ เรามีแนวโน้มที่จะมีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำการลงทุน ถ้าหากตลาดหุ้นสหรัฐวัดจากดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการปรับลดลงมาเกินกว่าที่ระดับ สามพันแปดร้อย จุดนะครับ จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ดีในการที่ค่อยๆทยอยซื้อหุ้นเพิ่ม เราจะมีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำการลงทุน รายภูมิภาค และรายอุตสาหกรรมหรือว่า sector ด้วยนะครับ เพราะว่าความน่าสนใจของหุ้นเองเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปภายใต้ภาวะของหุ้นที่ไปเจอการ reset ใหม่ โดยเฉพาะการ reset จากเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังคงค้างสูงอยู่ สัปดาห์นี้ฮั่นแน่แชร์รอบโลกจบกันไปแล้วนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งยิ่งได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าเวลามีคลิปดีๆ จากทางช่อง EDGE Invest ของเรานี้ มันก็จะขึ้นฟีดแรกๆของ YouTube App ของทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile